สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกาชากันที่ ID หลักนะครับ ทิ้งทวนเพิ่มโอกาสนะครับ จะเรียกว่าคู่เทพก็ได้นะ อันนี้เป็นรอบแรกนะครับ เดี๋ยวก็มีมาอีกมันน่าจะจับคู่วนไปเรื่อยๆนะครับ คือตัวบราวน์อนุบิสนะครับกับตัวเจสสิก้าจันทาก็ถือว่าเป็นตัวเก่งของรอบนี้นะแต่ผมแนะนำไปแล้วนะครับว่าถ้าไม่รีบนะไปรอเดือนหน้าดีกว่านะครับ collabo นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันต้องรีวิวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมมาเปิด ID หลักเพราะว่าตัดสินใจว่าจะรีวิว 9 ดาวตัวไหน คืออยากจะรีวิวไวๆนะ เนื่องจากว่าตัวเจสสิก้าแดงนะครับ ผมใช้แล้วเนี่ยที่ ID 5 ตอนแรกคือทำเพื่อเอาภารกิจนะ แต่พอใช้เต็มๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีอยู่เหมือนกันนะ คือเรียกว่ายกระดับ Ranger อยู่เหมือนกันฉะนั้นเดี๋ยววันนี้อีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมจะรีวิวเจสสิก้าแดงแบบฉบับเต็มนะครับ เพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ทำนะ วันนี้เดี๋ยวผมมาเปิดนะครับ คือตอนนี้ตัดสินใจอยู่นะครับ เนื่องจากว่า ID 5 เนี่ยมันใช้หินปลุกพลังไปแล้ว 1 ชิ้นนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยน่าจะใช้เวลาอยู่เหมือนกันก็เลยกำลังคิดว่าถ้าเป็น ID หลักนะครับ เปิดได้เจสสิก้าจันทรานะครับ ก็จะได้รีวิวเลยนะครับ เนื่องจากว่าวัตถุดิบครบซึ่งตัวเกมเนี่ยก็เอาตัวนี้มาขายเรียบร้อยนะครับ ผมมองว่าแพง คือมันทำให้เราต้องตัดสินใจเลยนะครับว่าใน 1 เดือนเนี่ยจะซื้อหินปลุกพลังนะครับ หรือว่าจะเป็นกบม่วง อันนี้คือสำหรับสายฟรีนะ คือโดยปกติเนี่ยผมจะซื้อกบม่วงเดือนละ 1 ตัวสบายๆนะครับ แต่พอมาเป็น 2 อย่างนี้ไม่ไหวครับ เก็บไม่ทันแน่นอน คือตอนนี้เลือกยากนะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยผมแนะนำว่าเบื้องต้นให้ดูทิศทางก่อน เพราะว่าตัวเกมเขาบอกว่าหินปลุกพลังมันจะมีแจกอีกจากอีเวนต์พิเศษฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรีบซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งยกเว้นว่าจะต้องใช้นะ ฉะนั้นตัดสินใจกันก่อนนะครับมีคนถามเข้ามาแล้วนะว่าจะเลือกซื้อหินปลุกพลังครับหรือว่ากบม่วง อันนี้คือถ้ารีบใช้อันไหนมากๆก็ซื้อไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าไม่รีบเนี่ยผมแนะนำว่าให้รอดูตัวเกมครับ เดี๋ยวคงจะมีกิจกรรมพิเศษรอลุ้นว่าจะมีในเดือนนี้เลยหรือเปล่านะ คิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะแจกอีกสัก 1 ชิ้นนะไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเซ็งนะครับ คือตอนนี้ใส่ฟรีเนี่ยมันทำได้แน่ๆนะครับ ตัว 9 ดาวนะครับ ถ้าเป็นเจสสิก้าแดงนะครับ อันนี้คือสามารถที่จะทำได้เลยเพราะว่าในภารกิจพิเศษเนี่ยทำถึงเวลนะครับ220เนี่ยมันก็จะได้ หินปลุกพลังมาเลย 1 ชิ้นนะครับ นี่ผมก็ยังไม่ทำนะ <laughs> วัตถุดิบ ไม่ใช่ดิกบไม่พอนะครับ ID 5เนี่ยกบมันเยอะผมเลยทำไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวรีวิวล่าสุดนะวันนี้เดี๋ยวรอดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดทำไปถึงเวล 220 เนี่ยมันก็จะได้หินปลุกพลังมา 1 ชิ้นครับ ส่วนอีก 1 ชิ้นในร้านค้ากิลครับ อีก 1 ชิ้นเนี่ยอยู่ใน part ฟรีแต่ว่าน่าจะใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็นช่วง เลเวลท้ายๆนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งเดือนประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยมันทำได้แน่ๆนะสายฟรีนะครับ เพิ่มเติมอย่างที่บอกเดี๋ยวรอลุ้นกิจกรรมจากตัวเกมนะที่เหลือก็เป็นเรื่องของน้ำยา4ดาวแล้วว่าเราจะหาได้ครบทันหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมเนี่ยเดี๋ยวมาดูคือผมกำลังคิดหนักนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะรีวิวคือตัวเนี้ยเอาตรงๆนะมันยังไม่ได้เก่งมากมายนัก แต่มันมีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสร้างร่างโคลนเนี่ยมันจะติดความสามารถเยอะมากขึ้นแล้วทีมผมเนี่ยตอนนี้มันเล่นเป็นทีมแร่หนืดอยู่แต่ตอนนี้มันสามารถพลิกไปเป็นทางตัวหนืดได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดผมเปิดได้เจสสิก้าจันทาเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนเป็นรีวิวเจสสิก้าจันทานะและตัวนี้อาจจะถูกยกเลิกไปนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดไม่ได้อาจจะเป็นรีวิวตัวนี้ เดี๋ยวเปิดดีกว่า นะครับ โอเคมาลุ้นกันครับ ทิ้งทวนนะครับผมอัดเอาไว้ล่วงหน้านะครับก็เหลืออีก13ชั่วโมงมาลุ้นกันว่าจะมาไหมนะครับ ผมจะข้ามนะครับตัวของมูลกีตาร์นะครับกับบาวอนูบิสเนื่องจากว่าแสงมืดเนี่ยผมอยากจะเน้นให้เป็นตัวที่ผมแบบต้องการจริงๆนะครับสำหรับ ID หลักนะผมถึงจะทำนะครับ Hyper Max แล้วก็ทำเป็น9ดาวนะครับ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะข้ามไปก่อนส่วนมูลกีตาร์ข้ามแน่ๆนะครับเพราะว่า9ดาวเนี่ยพื้นฐาน skill เดิมเนี่ยต้องดูดีหน่อยนะครับมันถึงจะ ใช้ประโยชน์จาก9ดาวได้อีกนะครับ ส่วนช้างแอลลี่นะครับผมได้รีวิวแน่นอนครับ ที่3 ID อ่ะไม่รู้จะไปตกที่ ID ไหนนะครับอยู่ที่ว่า ID ไหนจะเก็บวัตถุดิบได้ครบนะครับก็คือน้ำยานะช้างแอลลี่นะผมมี ID 3 ID 7 ID 8 ก็คือ max หมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ด้วยนะ ก็เลยจัดทำให้ดูนะครับประกอบการตัดสินใจนะเผื่อเพื่อนๆบางคนที่แบบเฮ้ยเปิดไม่ได้ตัวใหม่จริงๆตัวเก่าที่มันทำเป็น9ดาวได้แล้วใช้งานอยู่จะได้รีวิวให้ดูก่อนเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าวัตถุดิบมันน้อยมากโดยเฉพาะหินปลุกพลังครับแล้วก็น้ำยาเนี่ยต่อให้ผ่านหอสมุดมาแล้วหนึ่งรอบเนี่ยบางคนก็ยังเก็บไม่ครบเลยนะ โอ้โหขอสักตัวเถอะนะเจสสิก้าเน้นเลยครับขอเจสสิก้าผมจะได้ตัดสินใจ ว่าเอายังไงดีถ้าได้เจสสิก้าจันทาเนี่ยผมรีวิว9ดาวได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไปรอ ID 2นะครับคือ ID 2เนี่ย ก็ติดวัตถุดิบโหติดวัตถุดิบหมดแหละนะเยอะเหลือเกิน เอา ID นี้ครับได้เลยเพราะว่าผม ซื้อแพ็คไปแล้วนะครับ แพ็คหินปลุกพลังโอ้โหไม่มาครับ สงสัยจะได้รีวิวตัวเก่าหรือเปล่าอ่ะมาลุ้นกัน สุดท้ายท้ายสุดนะครับไม่ไปต่อแล้วนะ คือมาเปิดเพื่อตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยจะรีวิวตัวไหนดีด้วยความที่ว่าวัตถุดิบคือผมเนี่ยไม่อยากไปหวังน้ำบ่อหน้าคือคิดว่ามันจะมีแจกเพิ่มอีกแน่ๆนะครับเฉลี่ย1เดือนเนี่ยอาจจะได้สัก3ชิ้นนะครับแต่เราเห็นแล้วนะว่าร้านค้ามี1นะครับ part มี2และอาจจะมีอีเวนต์พิเศษนะครับ อันนั้นเนี่ยก็ไม่แน่นะ อาจจะแบบรีวิวไปแล้วกันเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ โอ้โหเละครับ เละตุ้มเป๊ะโอ้โหดูดิเซตนี้เน่าเหลือเกิน เรียบร้อย ไม่มาครับ อ่ะเปิดทิ้งเปิดขว้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ ID หลัก อ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า ID หลักนะครับจะได้รีวิวตัวนี้หรือเปล่าอ่ะคิดว่ามีโอกาสนะเหมือน รีวิวให้ดูเฉยๆเอาจริงเพราะว่าอนาคตตัวนี้ต่อให้ผมทำเป็น9ดาวเนี่ยก็มีโอกาสหลุดทีมอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่ามันอยู่ที่ ID หลักนะพออยู่ที่ ID หลักปุ๊บเนี่ยทีมมีโอกาสเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาได้อยู่เหมือนกันนะคือกำลังคิดว่าถ้าผมได้เจสสิก้าจันทานะครับมันเป็น combo ตัวหนืดใช่ไหมถ้าผมทำเป็น9ดาวปุ๊บเนี่ยทีมผมเนี่ยจะเปลี่ยนฝั่งกลับมาเป็น combo ตัวหนืดอีกครั้งหนึ่งแต่พอเปิดไม่ได้ปุ๊บทำใจนะครับ อ่ะทำใจแล้วนะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับว่า Ranger ตัวเดิมมันก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ คืออย่าเพิ่งซีเรียสนะตอนนี้เห็นซีเรียสกันค่อนข้างจะเยอะนะครับว่าแบบโอ้โห9ดาวแล้วยังไงดีนะครับในส่วนของเดือนหน้านะครับก็ต้องลุ้นกันอีกคือข้อมูลผมยังไม่ฟันธง แต่ส่วนตัวเนี่ยคือคิดว่านะ มันอาจจะเป็น9ดาวได้ไม่ครบทุกตัวในระยะเวลาอันสั้นผมใช้คำนี้นะในระยะเวลาอันสั้นหรือไม่แน่อาจจะยาวๆประมาณว่า9ดาวอาจจะแบบเหมือนเป็นแรเอาจริงเพราะว่านะมันเป็นหลายมุมมองนะบางคนอาจจะมองว่า เฮ้ยถ้าเกิดทำเป็น9ดาวไม่ได้ทุกตัวเนี่ยไอตัวที่มันไม่เป็น9ดาวเนี่ยมันก็กากไปเลยสิมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับเนื่องจากว่า ถ้า skill เดิมนะครับและความสามารถ hyper เดิมเนี่ยมันโหดอยู่แล้วเนี่ยผมว่ามันก็ใช้งานได้โหดอยู่ดีนะไม่ต้องไปพึ่งถึง9ดาวนะครับคือคนจะมองว่า9ดาวมันต้องโหดอย่างงู้นอย่างนี้งั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เป็นขนาดนั้นก็ได้ถ้า skill เดิมและความสามารถเดิมไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็น2มุมมองนะว่าถ้าเกิดมีตัวที่ยังทำเป็น9ดาวไม่ได้จะเอามาเพื่ออะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น9ดาวหมดเลยทุกตัวที่ออกมาใหม่เนี่ยตัวเก่าๆมันก็มีโอกาสที่จะตกยุคไวนะครับเนื่องจากว่าเฮ้ยทุกตัวทำเป็น9ดาวแล้วมันอาจจะโหดขึ้นมันอาจจะเจ๋งขึ้นจริงครับ แต่ผมว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างน้อยๆนะการทำ9ดาวเราก็เห็นแล้วว่าในส่วนของหินปลูกพลังเนี่ยมันไม่ได้แบบเฟ้อนะครับอย่างในแพ็กเกจนี่ก็ได้มาแค่1ชิ้นเท่านั้นนะแพ็กเกจมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ผมแนะนำไปแล้วนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยรอเดือนหน้าดีกว่านะวางแผนกันเลยนะครับของผมเองก็เริ่มวางแผนแล้วนะครับ คืออย่างที่บอกว่า ID ที่มีช้างเอลลี่เนี่ย378มันจะมี ID หนึ่งเนี่ยที่ผมจะทำเป็นช้างเอลลี่แน่ๆนะครับส่วนอีก2 ID ก็จะเก็บก็จะไม่ได้ทำตามเพราะว่าจะเน้นรีวิวนะครับ ผมต้องมีการเก็บกั๊กเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ คือตัวบราวน์อนุบิสผมเจอแล้วนะครับคือมันก็มีความถึก summon มีความโหดแต่ว่าถ้าตัวรอบข้างไม่โหดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวแบกอะเอาจริงนะ Ranger ประมาณนี้นะครับมันจะเป็นตัวเสริมทีมแต่เป็นตัวเสริมทีมที่ ดีมากๆเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะถึกนะครับแล้วก็ summon คือ damage มันไปอยู่ที่ summon อ่ะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยดีอย่างที่คิด เอางี้ดีกว่าคือมันเก่งแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งตามที่เราคาดหวังแล้วดูนะครับว่าสังเกตว่ามันโดนนะครับ มันเป็นธาตุแสงใช่ไหมมันโดน เปลี่ยนร่างค่อนข้างจะยังง่ายอยู่ แต่ว่าเกมนั่นเองก็อย่างที่บอกนะครับว่าเกมนั่นเองเนี่ยตัว เจมม่วงนะครับมันเปลี่ยนร่างง่ายนะครับแต่พอเป็นเกมตั้งรับปุ๊บบางทีมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนร่างนะ เนี่ยฉะนั้นใจเย็นก่อนนะโหนี่แบบโอ้โหต้อง9ดาวเปิดไม่ได้เลิกเล่นดีกว่าวัตถุดิบไม่ครบนะครับคือยังไงมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีนะแล้วใช้เวลาเยอะเลยนะครับ คือตอนนี้มันมีการตัดสินใจในหลายๆจุดนะครับก็คือ1เนี่ยการจะเลือก Ranger 9ดาวว่าเฮ้ยจะเอาตัวไหนสมมติเปิดได้เจสสิก้าจันทาจะทำเลยดีไหมหรือจะรอตัวที่มันเก่งกว่านี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยตัวแรกออกมาดูดีแต่เดี๋ยวตัวต่อๆไปมันก็มีดูดีมากกว่านี้ขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆไปครับไล่ step ไปทีละนิดนะครับแล้วก็การปั้น max มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เดี๋ยวผมรอดูอยู่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครมีนะก็คือในส่วนของกบ9ดาวนะครับการตีบวกกบ9ดาวนะครับ คือตัวเกมนะครับก็อัปเดตมาแล้วนะครับในส่วนของ growth rate มันจะมี ในส่วนของการอัปเกรดนะทีละ5เลเวลนะครับแล้วมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างตัวเกมเพิ่งอัปเดตเข้ามา เมื่อวานนะครับตอนที่เขาปิดเซิร์ฟไปช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนิดนึงนะ อยู่ที่ไหนแล้ว อันนี้ไม่ได้กดปล่อยตัวเลยนะครับกำลังหยิบข้อมูลอยู่นะคือดูว่านะครับมันมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างในส่วนของเมื่อวานนะรอบนี้น่าจะแพ้ครับผมไม่ได้จิ้มปล่อยตัวนะ กำลังหยิบหา อีกเครื่องหนึ่งนะครับที่เป็นข้อมูลนะครับเอาผมกด auto ไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวหาข้อมูลมาให้นะครับว่า ในส่วนของการอัปเดตนะครับว่าเขามีอะไรเข้ามาบ้าง โอเคครับ เป็นมินิกาชานะครับที่เขาอัปเดตข้อมูลเข้ามาไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นส่วนของหีบทองหีบทองเนี่ยน่าจะมี2สัปดาห์นะครับก็เดี๋ยว รอบที่2ครับก็จะมีหีบทองมาอีกซึ่งตรงเนี้ยเกมเขาไม่บอกว่าในหีบทองเนี่ยมันมีอะไรบ้างเบื้องต้นที่ผมได้นะก็จะมีตั๋วกาชานะครับตั๋วกาชา2ใบตั๋วกาชา1ใบนะครับมีเหรียญนะครับมีขนนกนะครับคือตรงเนี้ยเราลุ้นว่าเฮ้ยมันจะมีวัตถุดิบเข้ามาเพิ่มเติมไหมนะครับหรือว่า ในส่วนของหินปลุกพลังจะอยู่ดีแบบฟุกแจกไหมแต่คงไม่ได้แจกนะเป็นการสุ่มนะครับแล้วก็ Special State AI นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอดูวันอาทิตย์นี้ยังมีคนถามอยู่นะในส่วนของหอสมุดลึกลับทำไมมันหายไปนะครับมันหายไปสิครับเพราะว่ามันเปิดแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับตรงนี้นะครับ Special AI Special State AI มีการปรับเดี๋ยวรอดูแล้วกัน น่าจะปรับให้ง่ายนะ คงไม่ปรับให้ยากนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่มีการปรับนะครับ แล้วก็ Ranger นะครับ and Enemy Stat นะครับ ก็คือข้อมูลของตัว Ranger นะครับ กับตัวของศัตรูจะมีการปรับอันนี้ไม่รู้นะว่าจะปรับไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ Unit Stat per Level Growth Rate นะครับ ก็คือการอัพเวลนะครับ ของตัว Ranger 9 ดาวเนี่ยแหละ เพราะว่าพอเป็น 9 ดาวปุ๊บเนี่ย มันจะสตาร์ทที่เวล 160สตาร์ทที่เวล 160 นะครับตรงนี้มีคนสงสัยเข้ามาว่าถ้าอนาคตตัว Ranger นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าที่ทำย้อนหลังนะครับ ประเภทที่เลเวลนะครับ ระยะเวลา skill ขึ้นอยู่กับเลเวลอย่างนี้นะครับ มันจะนับเป็น 160ไหมนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะนับจากฐานที่ 240 แล้วบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ไม่งั้นคือทำเป็น 9 ดาวแล้วแบบมันติดน้อยลงเงี้ยมันก็จะดูแหม่งๆนะ อันนี้เดี๋ยวเราดูตัวเกมผมบางอย่างเราจะยังไม่รู้ เพราะว่าข้อมูลบางอย่างมันยังค่อนข้างใหม่มากแต่บางอย่างผมจะรู้แล้วนะครับ มีแค่บางอย่างที่ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลยังถือว่าค่อนข้างจะใหม่เอี่ยมเลย นี่แต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็อยากเปลี่ยนทีมผมเหมือนกันนะ คือแบบว่าตัว damage จัดๆเราไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับเจสสิก้าแสงครับบราวน์นักร้องนะ เราต้องมาอาศัย Ranger นะครับ ทาง combo แล้วก็เน้นถึกๆถึกๆไปนะแล้วก็ทำให้ศัตรูปล่อยตัวได้ลดน้อยลงครับ อยากเปลี่ยนทีมเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องอดทนเหมือนกันเนี่ยขนาดไอดีหลักเนี่ยเติมแต่ผมก็เติมค่อนข้างจะน้อยนิดแล้วนะ เติมไม่เยอะนะครับ นี่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ตัวเกมอัปเดตเข้ามาก็เดี๋ยว ที่ลุ้นๆกันอ่ะ มันก็ส่วนใหญ่นะ ที่ลุ้นกันก็จะมีหอสมุดลึกลับนะครับ ขอให้มันผ่านได้ง่ายขึ้น ซึ่งจริงๆ ID ลึกลับผมก็ผ่านเรียกเพื่อนนะครับ เรียกเพื่อนมานะครับ มาถึงหย่อนปุ๊บกดอมตะนะครับกดอมตะปุ๊บเนี่ยแล้วก็ใส่ item ยัดใส่หมดเลยนะครับ พอเราเจาะข้างหน้าไปได้เนี่ย มันก็จะผ่านไปได้นะครับ คืออย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่าไหวพริบเนี่ยมันจะช่วยเจาะ เสานะครับได้ดีนะพอเสาผ่านไปได้ไกลเนี่ยมันก็จะ ตายยากขึ้นแล้วนะครับที่เหลือก็พึ่ง Ranger นะครับ แต่ตรงนี้คิดว่าน่าจะปรับลดลงนะครับ ก็เน้นไปที่ Special State นะ ส่วนอื่นๆไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็ Product Line รอดูนะครับ เขาบอกว่า Product Line ก็คือหมายความว่ามันอาจจะมีการเพิ่มลดอะไรเข้ามาหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวรอติดตามดูกันนะเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตใหม่นะครับ ก็มีเรื่องของ feedback ด้วย มีเรื่องของ bug นะครับ ที่แบบว่าตอนแรกตั้งใจจะทำนะครับ แล้วไม่มานะครับมันอาจจะมีอะไรยัดเข้ามาเพิ่มเติมนะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆใจเย็นไปทีละนิดอย่าง ID หลักผมยังตัดสินใจอยู่เลยนะ ว่าจะเอายังไงดีนะครับ อยากจะรีบรีวิวตัว 9 ดาวอยู่เหมือนกันแต่ว่า อาจจะรอตามจังหวะดีกว่านะเพราะว่าตัวนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดทำเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเหมือนทำทิ้งวัตถุดิบไปฟรีๆอยู่เหมือนกันเพราะอนาคตตัวนี้ผมก็มีโอกาสหลุดทีมสูงนะเพราะถือว่าเป็นตัว Ranger ตัวปกติของตัวเกมนะครับแล้วก็มันอาจจะไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับแต่เดี๋ยวลองดูแล้วกันลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะอยากจะเห็นการรีวิวนะครับ9ดาวตัวไหนโอ้แต่ว่ามันก็เหลือไม่กี่ตัวนะคงต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะใครจะทำอะไรก็ตัดสินใจวางแผนกันให้ดีๆนะครับโดยเฉพาะสายฟรีนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ